แฮมแฮมสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเรื่องเล่าร้อยแปดวันนี้เนี่ยเราเนี่ยก็จะพูดกันถึงสิบเรื่องปกติในประเทศไทยและเป็นเรื่องที่แปลกในสายตาชาวต่างชาติที่คุณเนี่ยอาจจะยังไม่เคยรู้ซึ่งชาวต่างชาติที่เห็นคลิปนี้นะฮะอาจจะร้องโอ้โหเมื่อรับฟังความเป็นมาของสิบเรื่องนี้ก็ได้นะฮะก่อนที่จะรับชมกันเนี่ยอย่าลืมกด like กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเรื่องเล่าร้อยแปดของเรากันด้วยถ้าพร้อมแล้วเนี่ยก็ไปรับฟังกันเลยครับ มีหลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตประจำวันของพวกเราที่สามารถสร้างความแปลกใจให้กับชาวต่างชาติได้เป็นอย่างมากและในวันนี้เรื่องเล่าร้อยแปดเนี่ยจะมาบอกเล่าถึงสิบเรื่องปกติในประเทศไทยและเป็นเรื่องแปลกในสายตาชาวต่างชาติที่คุณเนี่ยอาจจะยังไม่เคยรู้ หนึ่ง ขันและสายชำระ สายชำระนั้นเป็นสิ่งที่มีให้ใช้ในแทบทุกห้องน้ำของประเทศไทยแต่ในต่างประเทศนั้นกลับไม่มีใช้กันมันจึงสร้างความแปลกใจให้กับชาวต่างชาติได้ไม่น้อยหลายคนเนี่ยถึงกับนึกไม่ออกว่าเจ้าสิ่งนี้ต้องใช้งานอย่างไรเพราะเนื่องจากในหลายๆประเทศนั้นพวกเขาจะใช้เพียงกระดาษชำระเท่านั้นและนอกจากสายชำระแล้วขันเนี่ยก็ทำให้ชาวต่างชาตินั้นรู้สึกแปลกใจได้ไม่แพ้กันเพราะมันเป็นอะไรที่พวกเขานั้นไม่เคยทำแถมยังใช้งานค่อนข้างยากอีกด้วยโอ้ Amazing สอง ชื่อเล่นจริงๆแล้วชาวต่างชาติหรือฝรั่งนั้นเนี่ยก็มีชื่อเล่นเช่นกันแต่ชื่อเล่นของพวกเขาส่วนใหญ่จะเป็นการนำชื่อจริงมาย่อให้สั้นลงยกตัวอย่างเช่นเดวิดเมื่อย่อเป็นชื่อเล่นอาจกลายเป็นเดฟในขณะที่ชื่อเล่นของคนไทยนั้นมักเป็นคำที่แตกต่างจากชื่อจริงโดยสิ้นเชิงอีกทั้งชื่อเล่นของไทยบางชื่อยังมีความหมายที่แปลกหรือไม่ค่อยดีในภาษาอังกฤษอีกด้วย สาม การใช้รถใช้ถนนพฤติกรรมการใช้รถใช้ถนนหลายอย่างของคนไทยสร้างความแปลกใจให้แก่ชาวต่างชาติจำนวนมากยกตัวอย่างเช่นถึงแม้ตามท้องถนนเมืองไทยจะมีทางม้าลายและสะพานลอยอยู่มากมายแต่คนไทยหลายๆคนก็ยังเลือกที่จะไปข้ามถนนที่จุดอื่นอีกอย่างหนึ่งก็คือมอเตอร์ไซค์จำนวนมากขึ้นมาขับขี่บนทางเท้าทางเท้าบางเส้นทางนั้นมีมอเตอร์ไซค์ขี่กันเยอะจนชินตาจนกระทั่งหากผู้คนที่เดินอยู่บนทางเท้าไม่หลบให้มอเตอร์ไซค์แล้วล่ะก็พวกเขาก็จะถูกตำหนิซะอย่างนั้นแหละ สี่ เมื่อเพลงชาติดังการมีเพลงชาตินั้นแน่นอนว่าไม่ใช่เรื่องแปลกแต่สิ่งที่ทำให้ชาวต่างชาติแปลกใจได้ก็คือเมื่อเพลงชาติไทยดังขึ้นคนไทยต่างก็หยุดทำกิจกรรมต่างๆแล้วยืนตรงโดยพร้อมเพรียงกันชาวต่างชาติบางคนถึงกับกล่าวว่าช่วงเวลาที่เพลงชาติไทยนั้นดังขึ้นมันเหมือนกับเวลารอบตัวของเขานั้นหยุดหมุนไปเลย ห้า ถุงแกง แม้ว่าในหลายๆประเทศจะมีการนำถุงพลาสติกมาบรรจุอาหารอยู่แล้ว แต่สิ่งที่ทำให้ถุงแกงของไทยนั้นแตกต่างจากที่อื่น ก็คือทักษะการมัดถุงแกงด้วยหนังยาง แม้ว่ามันอาจดูเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับคนไทย แต่มันกลับเป็นเรื่องที่น่าทึ่งอย่างมากในสายตาของชาวต่างชาติ เพราะนอกจากอาหารแล้ว ภายในถุงแกงยังมีอากาศที่อัดแน่นอยู่เต็มเปี่ยม ทำให้มันเป็นการบรรจุอาหารที่ดูสวยงามและสมบูรณ์แบบ และนอกจากนี้แล้ว การนำเครื่องดื่มไปใส่ไว้ในถุงพลาสติก แล้วใช้หลอดดูดแทนที่จะเป็นแก้วน้ำเนี่ย ก็สร้างความประหลาดใจให้กับพวกเขาได้มากเช่นกัน หก ศาลพระภูมิ ชาวต่างชาติมากมายเมื่อเห็นศาลพระภูมิก็ต่างพากันสงสัยว่าบ้านทรงไทยขนาดเล็กนี้มีเอาไว้ทำอะไร ทำไมถึงได้มีดอกไม้ธูปเทียน หรือเครื่องดื่มวางอยู่หน้าบ้านนี้เต็มไปหมด นอกจากนี้การผูกผ้าเจ็ดสีรอบต้นไม้ก็สร้างความประหลาดใจให้พวกเขาได้เช่นกันฮะ เจ็ด ความเผ็ด อาหารเผ็ดนั้นเป็นอีกจุดเด่นหนึ่งของไทย ชาวต่างชาติหลายคนที่มาเยี่ยมเยียนประเทศไทยเป็นครั้งแรกนั้น ต่างก็ตกใจกับการที่ได้เห็นคนไทยนั้นกินเผ็ดมากๆ ซึ่งอาจแตกต่างจากวัฒนธรรมของพวกเขาโดยสิ้นเชิง แปด เห็นอะไรก็ตีเป็นตัวเลขได้หมด จริงๆแล้วการเสี่ยงโชคด้วยตัวเลขนั้นมีอยู่ในทุกวัฒนธรรม แต่สำหรับประเทศไทยนั้น วิธีการที่จะได้มาซึ่งตัวเลขนำโชคนั้น มันช่างพิเศษกว่าที่ไหนๆ เราสามารถนำทุกสิ่งที่อยู่รอบตัวมาตีความใหม่เป็นตัวเลขได้ โดยเฉพาะการนำแป้งไปโรยตามต้นไม้ หรือของแปลกต่างๆ แล้วถูหาตัวเลข นั้นทำให้ชาวต่างชาติรู้สึกแปลกใจในทักษะการตีความของคนไทยเป็นอย่างมาก เก้า สีประจำวัน ประเทศไทยเป็นเพียงไม่กี่ประเทศที่มีการกำหนดสีประจำวัน โดยคนไทยหลายๆคนนั้นได้ท่องมันตั้งแต่เด็กๆ และนอกเหนือจากสีประจำวันแล้ว เรายังมีการนำสีของแต่ละวันมาเชื่อมโยงเข้ากับความเชื่อ จนได้ออกมาเป็นสีมงคลในแต่ละวัน บางสีก็ส่งเสริมด้านความรัก บางสีก็ส่งเสริมด้านความงาม บางสีก็ส่งเสริมโชคลาภเป็นต้นฮะ สิบ พระเครื่อง พระเครื่องกับสังคมไทยนั้นเป็นสิ่งที่อยู่คู่กันมาอย่างยาวนาน โดยคนไทยหลายคนนั้นเชื่อว่าพระเครื่องจะช่วยปกป้องเราจากภัยอันตราย ส่งเสริมบารมี และช่วยให้พบเจอกับสิ่งดีๆ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่สร้างความแปลกใจให้กับชาวต่างชาติได้ไม่น้อย เพราะถึงแม้ว่าต่างชาติจะมีการใช้เครื่องรางนำโชคอยู่บ้าง แต่ก็ยังไม่เท่ากับการบูชาพระเครื่องของคนไทย ซึ่งในปัจจุบันตลาดของการบูชาพระเครื่องไทยก็ได้เติบโตขึ้นเป็นอย่างมาก จนชาวต่างชาติจำนวนไม่น้อย ก็หันมาสนใจในพระเครื่องของไทยเช่นกันฮะ จบลงไปแล้วนะครับกับ สิบ เรื่องปกติในประเทศไทย และเป็นเรื่องแปลกในสายตาชาวต่างชาติที่คุณอาจจะยังไม่เคยรู้ เพื่อนๆที่ดูคลิปจบแล้วนะฮะ สามารถพิมพ์พูดคุยเล่นกับเราได้ ที่ช่องคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ ก่อนที่จะจากกันไปเนี่ย อย่าลืมกด like กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเรื่องเล่าร้อยแปดของเรากันด้วย และที่สำคัญนะฮะ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราต่อไปในอนาคต วันนี้เนี่ยขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดี